เสร็จแล้ว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ช่องประสานเผือกงามอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เนาะอากาศร้อน จัดเลยครับตรงนั้นก็ไปอาบน้ำ ทำงานบ้านเสร็จก็อาบน้ำ แล้วก็มาทานข้าว ก็ไม่มีอะไรเนาะนอกจากรับประทานข้าว FC ทุกท่านที่ครับที่เข้ามารับชมตรงนั้นก็ต้องขอขอบ พระคุณเป็นอย่างยิ่งและขอขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมและไม่เป็นกำลังใจให้ลุงนั้นวันนี้มี ผัด กะเพราหมูกรอบ แล้วก็ ปลาเกลือทอดพร้อมกับแกงส้มผักบุ้งนี่ อากาศร้อนพูดไม่ค่อยจะถูกเลยวันนี้40กว่าองศา ร้อนจริงๆต้องอาบน้ำกันวันยังค่ำ เนาะ ตรงนั้นก็มาถ่ายทำวิดีโอ เกี่ยวกับกินเนาะคลิป ต่อไป เนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับคลิปต่อไปลุงนั้นก็ จะ ไปถ่ายทำเนาะงานบวชอีกเช่นเคย เปลี่ยนบรรยากาศมั่งกินข้าวมั่งไปเที่ยวไปถ่ายทำงานบวชมั่ง เนาะให้บรรดา FC ได้รับชมแต่สำหรับวันนี้ก็มาทานข้าวกันก่อน เนาะ อากาศร้อนๆก็ทานไม่ค่อยจะได้เนาะ ทานได้เนี่ยนิดๆหน่อยๆ มันร้อนจริงๆอ่ะมาทานกันเลยครับถ้าอย่างไงยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตาม ให้ลุงนั้นด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้เนาะก็มาทานกันเลยเนี่ยกินกันง่ายๆแบบสไตล์ลุงนั้น อันนี้แกงส้ม ผักบุ้งนา แกงส้มผักบุ้งนา ซดน้ำคล่องคอก่อนเอา ว่ากันกินกันก่อนเลยซดให้คล่องคอก่อน ตามด้วย ผัดกะเพราหมูกรอบ ร้อนจริงๆ สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ อร่อยจริงๆ อร่อยไม่มีที่ติเลย สดน้ำเหอะ แกงส้มผักบุ้ง วันนี้ต้องขอประทานอภัย FC ด้วยครับ ผัดกะเพราหมูกรอบ เคี้ยวไม่ขาด ปวดฟันเลยครับ เนาะ บะล่อม บะล่อมเกิน ขนาดหมูกรอบมันเคี้ยวไม่ปวดฟัน โรคเยอะ จริงๆ ไม่รู้มาจากไหน น้ำเหอะ คล่องคอดี หมูกรอบ อร่อยครับ อร่อยมากๆ อร่อยแกงส้ม ผักบุ้งงา น้ำคล่องคอดีจังครับ เกลือทอด แบบจัด เอาละครับ คลิปนี้นายขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง <laughs> กดติดตามให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ออกหูสายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าชมถ่ายทำงานบวชครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ